สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าคาดอกคาดเอวนะครับ มาใหม่นะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นทรงใหญ่นะครับ เหมือนกับสะพายข้างก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มีสองสีนะ สีครีมนะครับ กับสีดำนะครับ ก็อันนี้ช่องใหญ่นะครับ ช่องใหญ่จะมี 1 ช่อง แล้วก็จะมีช่องข้างหน้าเป็นตะข่ายนะครับ แล้วก็ช่องข้างหลังเป็นช่องทึบนะครับ ทั้งหมดเป็น 3 ช่อง แล้วก็ข้างหน้านะครับ ช่องใหญ่ 1 ช่องนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ผ้านิ่มเลยนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้มี2สีนะ แล้วก็สีดำนะครับ ของแท้นะครับ ผลิตครั้งเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยสะพายข้างก็ได้ด้วยนะครับ เท่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ดูแบบอื่นได้ที่ไลน์นะครับ @kron นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ตัวนี้ก็890 บาทนะครับ ราคาป้ายนะ ร้านก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับร้านเปิดทุกวันนะครับ ทางร้านรับสั่งสินค้านะครับ Nike Adidas นะครับ New Balance นะครับ ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับก็ Converse Vans ยังขายอยู่นะครับ ก็ดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ @kron นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ทุกแบบเลยนะครับ รุ่นที่ไม่มีขายแล้วก็พอหาให้ได้นะครับ สนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ทักมาได้เลย Nike Panda รองเท้าเด็กก็มีนะครับประมาณนี้เลยไซส์เด็กเลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ Converse กับ Vans ก็มีตัวใหม่ๆก็มีนะครับ ดูที่ไลน์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ @kron นะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ได้มาวัสดุดีมากนะครับ ดูได้ที่ TikTok นะครับ หรือไม่ก็ที่ YouTube ก็มีนะครับ ชื่อเดียวกันเลยกร Converse Vans นะครับโปรโมชั่นก็มีที่ Shopee ก็มีนะครับ ที่ LINE ก็มีนะครับ หรือไม่ก็ที่ Facebook ร้านกรนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ